สวัสดีนะครับผม วันนี้ มีคนขอมาว่า ให้ สอนเข้าแอปนี้ล็อกอินนะครับ ก็ผมก็เคยโหลดมาเล่นอยู่ มันล็อกอินก็ยากอยู่นะครับผม นี่ก็จะมาลองดูนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ นะครับเข้ามาถ้ามีดีแล้วก็ล็อกอินไปเลยนะครับผม แต่ผมจะมาสมัครใหม่ให้ดูนะครับ นะครับ ก็ให้เราใส่ ไอ ดี เราไปนะครับผม เอ้ย Gmail Hotmail ก็ได้ครับ ผม ใช้ Gmail แล้วผมผมเขียนเสร็จแล้ว แล้วก็เราเขียนรหัสไปนะครับผม รหัสอะไรก็ได้ ก็ให้เลือกวันเกิดนะครับ กดไปเลย รู้สึกว่าไฟจะเน่า นี่ครับ นี่ถ้าได้ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ให้เราเขียนชื่อนะครับผม นะครับ ชื่อเราเราก็จะใส่ชื่ออะไรดี username อืม อืม แค่เขียนเฉยๆนะครับ ลองสมัครให้ดูครับ ไม่ได้ครับผม ก็อะไรก็ได้นะครับผม เขียนมั่วๆซั่วๆเลยครับ ผมไม่รู้จะเขียนชื่ออะไรครับผม ยับถ้าได้แบบนี้เราก็ให้เราเขียนเบอร์มานะครับ แล้วกดนี้ไป ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับผม จะง่ายกว่า ง่ายกว่าให้เขาโทรมา แล้วก็รอครับผม รอส่งข้อความมานะครับ นี่ ข้อความมาเอาไฟหลุด แป๊บหนึ่งครับ ไม่ใช่อันนี้ นี่ครับ ตัวนี้ไปแล้วครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เบอร์เมื่อกี้มันก็จะเอา เอ่อเพื่อนที่เล่นมีเบอร์อยู่ในนะครับแต่ไม่ add เขาไม่ add ครับ connect connect ไปเลยครับ แล้วผมจะได้แบบนี้ แล้วผมแค่นี้ก็ได้แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับ